ก็สวัสดีครับน้าๆคนมักหาอยากหากินทุกคน มื้อนี้บ่าวอีสานก็ฟ้าวเฮ็ดตอกให้ลูกค้าครับ เฮ็ดตอกให้น้าๆเพิ่นเอาไปสาน ตัวนี้ก็เข้าได้สองคู่แล้วครับ เข้าได้สองคู่แล้ว ก็มาฟังเสียงกันเบิ่งครับ เสียงของตอกนักรบนะครับ เสียงก็สิประมาณ ละเอียดนะครับ เป็นเสียงละเอียด สิกระดิกอยู่ช่วงปลายนะครับ บ่ได้ใช้ข้อมือหลายปานใดนะครับ เบาๆ เคาะก็ได้ สั่นอ้อนก็ได้นะครับ คู่นี้ก็สิเสียงออกหนักๆแหน่นะครับ เสียงสิบ่คือกันนะครับ ขนาดเข้าสูตรเดียวกันเสียงก็ยังบ่คือกันนะครับ เพราะว่าไม้ไผ่แต่ละเส้นมันบ่คือกัน เส้นตอกแต่ละเส้นบ่คือกัน นี่นะครับ น้าๆเพิ่นก็สั่งมา ก็มื้อนี้วันที่ 11 นะครับ มื้อนี้ 11 เฮ็ดส่งเพิ่นครับ มื้ออื่น ประมาณ 10 คู่ 11 คู่นะครับ ประมาณ 11 คู่ครับ มื้ออื่น ก็ขอบคุณครับที่สั่งเข้ามานะครับ ตอกเหลือส่ำนี้แหละ <laughs> ตอกผมเหลือส่ำนี้ อันนี้ก็ลอง ตัวนี้ก็ลองเอามาย้อมสีเบิ่งครับ เดี๋ยวสิเข้าเบิ่ง เอา ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาสั่งกันได้ ที่มั่นใจกับตอกนักรบนะครับ ตอกบ่าวอีสาน ก็ผู้ใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้ครับ เฟซบุ๊กฤทธิไกรนะครับ เฟซบุ๊กฤทธิไกร คำดุ้ง ID LINE KANG41 นะครับ ฤทธิไกร คำดุ้งนั่นล่ะครับ แอดมาได้ครับ เบอร์โทร 0949085627 นะครับ ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้ครับ มันเปิดฤดูกาลแล้ว ก็เบิดแล้วครับตอก เดี๋ยวสิได้เหลาอีกอยู่ครับ เดี๋ยวสิได้เหลาใหม่อยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้ไผ่บ้านนะ ไม้ไผ่บ้าน ไม้ไผ่บ้านไปคิดค้นสูตรมานะครับ เสียงนี่ใสกิ๊กเลยนะครับ ก็สูตรไผสูตรมันครับ บ่มีสูตรตายตัวอยู่แล้ว ก็มาฟังเสียงกันเบิ่งครับ ได้สองคู่ คืนนี้ เสียงนะครับ ละเอียดถี่เลยแหละ ใช้เส้นตอกประมาณ 20 กว่าเส้นนะครับ 20 นิดๆครับ 20 นิดๆ เป็นตอกธรรมดาเด้อครับเด้อ เป็นตอกเนื้อ เหมาะกับมือใหม่ครับ คนที่บ่เคยสั่นนะครับ เหมาะเลย ก็ช่วงนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดตอกติวครับผม ตอกติวบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ เดี๋ยวสิเหลาอยู่ เหลาแต่ว่าบ่ทันได้ขูดครับ เดี๋ยวจั่งถ้าติดตามว่าตอกติวเฮ็ดบ่ทันเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีคนมาทักหลายครับ ก็บอกว่าเฮ็ดแต่ตอกเนื้ออยู่ช่วงนี้ ตอกติวเฮ็ดบ่ทันครับผม มันราคาสูงอยู่ แต่ว่าคุณภาพมันก็ตามราคานะครับ คุณภาพก็ ถือว่าดีนะครับ คุณภาพของตอกติวตัวนี้ก็เป็นแบบสั้นนะครับ เป็นตอกสั้น <laughs> ก็สิเอามาลองเฮ็ดเบิ่งครับ เนี่ย ตอกสั้นประมาณ 35 เซนนะครับ ตอกคู่นี้ หม้อนี้ก็ประมาณ 38 40 ผมก็บ่ทันได้วัดอยู่ เอ้า มื้อนี้ก็มาพบปะกันส่ำนี้ครับ ตอกนักรบ มาฝากไว้นำครับผม มาฟังเสียงกันครับ บ่ฮู้ว่าในกล้องเสียงมันสิเป็นจั่งใดเด้อครับ แต่ว่าเสียงข้างนอกมันถี่เลยแหละ เอ้า ถ้ามีหนูก็บ่ผิดหวังครับผม ขอบคุณครับ